สวัสดีครับพี่เอก
ครับผมสวัสดีครับ
วันนี้ปลาเยอะนะเนี่ย
ครับเอานี่มีมีปลาใหญ่ด้วยนะพี่
มีปลาใหญ่ด้วยเหรอ
รุ่นรุ่นเดี๋ยวตักมาให้
อ๋อเดี๋ยวพี่เอกไปเอาปลาใหญ่มาให้ดูนะครับอาทิตย์นี้มีปลาใหญ่ด้วย ตัวนี้มุกสวยนะกระบะนี้น่าจะ สวยสุดในในหมายถึงในปลารวมกระบะนะครับกระบะนี้น่าจะราคาดีสุดปลาสวยสุด โอ้โห ปลาน่าจะสามนิ้วครึ่งนะครับโดยประมาณนะครับมันมีสี่นิ้วออกมาด้วย โอ้ช็อตหัวใหญ่
เอาน้ำไปดิ
มีราคายังไงบ้างพี่
อ่ามีอันนี้ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ แล้วอันนี้ล่ะฮะ
อันนั้นก็ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบแล้วมาใหม่
ใหม่ๆก็ประมาณปกติอยู่พี่ประมาณห้าร้อยสี่ร้อยประมาณนี้
สี่ร้อยห้าร้อยรวมกันอยู่อืม ขอชมใกล้ๆเนาะ อันนี้เป็น มุกแดงนะครับ ฟลาวเวอร์ฮอร์น มุกข้ามหัวหมดเลยนะ
ครับ
ว่าภาพ กล้องไม่โฟกัส ต้องเปลี่ยนเหลี่ยม <laughs> มันมันย้อนแสง ตัวนี้ short body ดิ้นดิ้นแรง พี่เอกอ่าขอดูอ่าขอดูตัวนั้นครับ พี่เอกยกขึ้นให้ได้ไหม
ได้จ้ะ มันปลาสั้น
ปลาสั้น short body ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
อ่าก็ประมาณห้าร้อยพี่
ห้าร้อย ตัวใหญ่นั้นเหรอฮะ
ตัวนี้อันนี้ตัวเดิมป่ะ
ใช่เท่าไหร่ตัวเดิมเท่าไหร่
ก็ประมาณห้าร้อยพี่
ห้าร้อยเหมือนกัน
แล้วก็มีรุ่น
โอ้ตัวนี้ก็หัวดีตัวนี้ล่ะครับ
ครับ
เท่าไหร่ฮะตัวนี้
ก็ห้าร้อย
ห้าร้อย
แต่เป็นไซส์ย่อมๆอย่างเงี้ยครับ สี่ร้อย
อ๋อไซส์นี้สี่ร้อยอ่าอ่าสี่ร้อย
ครับ
ขอดูตัวนี้ฮะ ข้างๆอ่า โอ้ตัวนี้มุกสวยเลยนะครับ เข้าหน้าข้ามหัวหมดเลย อืมออกสั้นด้วย หัวดีด้วย
ปลาอะไรจ้าต้องถามได้พี่
ส่วนอันนี้ร้อยห้าสิบใช่ไหมครับ
ครับร้อยห้าสิบมีปลาแดง
อ๋อ ฟลาวเวอร์ฮอร์นแดง ขอดูตัวแรกพี่ อ่า ใช่ครับ
นั่นเป็นลูกเอฟ
อ๋อ นี่ลูก F เหรอ
ใช่ใช่
ถ้าในราคาร้อยห้าสิบถือว่าสวยใช้ได้นะครับ สวยในระดับหนึ่งเลยอ่ะ มีลูก F ปนมา อันนี้ก็น่าจะอีกตัวมั้งเนี่ย คอกเดียวกันหรือเปล่า
อ่าครับบ้านเดียว
เนาะ บ้านเดียวกันเนาะ อันนี้สวยสุดแล้ว สี่ร้อยห้าร้อย
ไรหาขึ้นของ
อืม
หาปลาเลยจ้าลองถามได้พี่
อ๋อ ขอดูตัวละร้อยหน่อย เหมือน เหมือนกระบะ ร้อยห้าสิบเลย น่าจะเป็นชุดเดียวกันนะครับ แต่แยกความสวยเฉยๆ ใกล้เคียงกันเลยนะ ตัวละร้อยเนี่ย นี่ตัวนี้ ตัวละร้อยมุกโทษ โห หางขาด
ไหนจ้าลองถามได้พี่
อืม หางขาดพี่เขาน่าจะคัดตำหนิอะเนาะ ราคาเลยเบาลง คือปลาน่าจะรวมมานะครับ หางเลยแตก
ห้าร้อย ห้าร้อยห้าร้อยสี่ร้อย
พี่แจ้กำลังลงปลาพอดีเลย โอ้วันนี้มาทันเห็นปลาเต็มๆเลย ดู เต็มถุงเลยนี่ ไซส์กำลังสวยๆนะครับ น่าจะสักสามนิ้วเนาะ
ครับครับ
ปลาสามนิ้ว อันนี้เหมือนจะเป็นฟลาวเวอร์ฮอร์นลอก โอ้ มีตาขาวด้วย
มีลอกตัวลอก
กำฟาปนนะครับ เนี่ยยังไม่ได้ครึ่งถุงเลยนะเนี่ย มีตัวเล็กๆด้วย ตัวเล็กๆนี่ขายยังไงพี่
เนี่ยเหรอ
เนี่ยในเนี่ย <laughs> สิบบาท
อ๋อสิบบาท
อ๋อ ให้เอาไปฟอร์มเองเนาะ มาเลือกไปฟอร์มได้นะครับ ตัวละสิบบาท แต่ถ้าอยากข้ามขั้นตอนดูสวยไปเลยก็ต้องอย่างนี้เนาะ
หัวใหญ่เลย
หัวใหญ่ไปเลย ตัวนู้นลอก จี บี นะครับ เดี๋ยวผมเอาให้ดู เนี่ย ตัวเนี้ย ตัวนี้กำลังลอกเลยนะครับ สวยเลยแหละเนี่ย มุกข้ามหัวด้วยนะ ตัวเนี้ยผ่านเลย ขอดูอีกฝั่ง โอ้ ตัวเนี้ยได้นะครับ
จับเนี่ยยังไม่ได้เลย
เนี่ย
ไม่ต้องไปขับไปให้มันเมื่อยด่าน โอ้ยยังเพิ่งจะบ่ายสอง
อันนี้อันนี้ทราบราคายังครับ หรือว่ายังประมาณสองร้อยร้อยห้าสิบ เกรดประมาณนี้ อืม เดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวผมให้ดูนะ ถ้าอย่างนี้ก็นี่ก็คงเรทสองร้อยแหละ
เออเดี๋ยวเขาขายก่อนสิ
สองร้อยสองร้อยเนาะประมาณสองร้อยร้อยห้าสิบที่เขาบอกนะ อันนี้ปลาเพิ่งมาลง
เนี่ยนะ นี่
เนี่ยเห็นไหมตัวเดียวกันเลย เอาขึ้นตู้ <laughs> จะถ้ามีโอกาสพี่เอาคัดหน่อยราคาน่าจะเปลี่ยนแปลงนะครับ ราคาปลาอาจจะเปลี่ยนแปลงนะเพราะพี่ก็เพิ่งมายังไม่ได้คัดปลาไง กำฟ้าตัวนี้ก็สวยนะอุ้ย หัวดีด้วย ถือว่าเป็นปลาแปลกเลยนะ ส่วนอ่ะให้ชมนิดๆหน่อยๆแล้วกัน เดี๋ยวต้องให้โอกาสพี่เขาคัดปลาด้วย ตัวนี้ก็เป็นปลาลอกนะครับ นี่น่าจะเป็นชุดปลาลอกเมื่อกี้แหละนี่ชุดเดียวกันยังลอกไม่เคลียร์ สวยๆเพียบเลยนะครับนี่ร้านพี่แจ้ ปลาเพิ่งมาพอดี เดี๋ยวพี่เขาต้องคัดปลาแล้วแหละเนี่ยต้องให้โอกาสพี่เขาคัดปลาด้วย ปลาเพิ่งมานะฮะ มาต่อกันข้างในนะครับวันนี้ร้านพี่เพนเปิดนะครับเราได้มาชมปลาสวยๆร้านพี่เพนกันเนาะ โชว์ด้านหน้าด้วยปลาฟาโวเอ้ยฟ้าปลากำฟ้า เอฟ สอง นะครับราคาอยู่ที่ สามพัน บาทนะเป็นกำฟ้าลอกนะครับ ตาขาวสวัสดีครับ น่าจะเพิ่งเอาครึ่งวิ่งวิ่งตู้นะครับ ปลาเหมือนกำลังขยายโครงสร้าง ด้านล่าง หนึ่งพันห้าร้อย เอฟ หนึ่ง โหใหญ่มากเลย เข้าไปชมข้างในกันเนาะ หนึ่งพัน บาทตำหนินี่เขียนติดไว้เลยนะครับผมไม่ได้ว่าปลาเขานะผมอ่านตามที่เห็นนะ หนึ่งพัน บาทตำหนินะครับ เดี๋ยวผมจะลองมองหาตำหนิที่พี่เพนเขียนบอกลูกค้าไว้คืออะไรนะครับ เผื่อจะ คนเลี้ยงปลาใหม่ๆจะได้ดูตามไว้พิจารณาตามด้วยนะครับ ทำไมพี่เพนถึงบอกว่าตำหนิ ขอหันอีกข้างหน่อย เอ่อให้ผมสันนิษฐานนะผมว่าตำหนิเหงือก อ๋อไม่ได้เหงือกอย่างเดียวด้วยนะครับตำหนิคีบว่ายหักนะครับสังเกตเนาะ คีบว่ายข้างซ้ายหักลงนะครับ มองเหมือนจะไม่มีคีบว่ายด้วยซ้ำอ่ะมันหักลงแล้วก็เล็กด้วย เห็นไหมฮะ มันจะมีคีบว่ายข้างเดียวคือข้างขวาที่มีลักษณะปกติแต่ข้างเนี้ยหักลง อ๋อ ตำหนิที่พี่เพนว่านะครับ เลยเหลือราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทสำหรับปลา เอฟ สอง ตัวนี้เนาะ ตัวนี้ เอฟ สอง สองพัน แต่ไซส์เล็กจิ๋วเลยนะ โอ้โห มุกอย่างสวย มุกข้ามหมดเลยนะครับ หัวกำลังดีดเลย ถัดมา พันห้า เอฟ สอง นะครับ อ๋อ น่าจะปลาเพิ่งมาลงนะครับเนี่ย ตัวนี้ก็ พันห้า เช่นกันนะครับ นี่พี่เพนเขียนไว้ พันห้า เอฟ สอง เหมือนกันนะครับ ตัวนี้หัวใหญ่เลย เนื้อ two-tone นะครับ แดงเหลืองนะครับ ชัดเจนตาขาว two-tone มุกขึ้นหัวนะครับ ขาดการเร่งสีอีกสักหน่อยเนาะ เร่งสีเร่งมุกให้ชัดขึ้นนะฮะ มุกข้ามหัวหมดแล้วนะ เส้นเดินออกมาหมดแล้ว ถัดมาที่ตู้นี้นะครับ เอฟ สอง ราคา สามพันห้าร้อย บาทนะครับ โอ้โห ตาขาวมุกข้ามหัว เนื้อออกแดงเหลือง two-tone เช่นกันนะครับ ผมว่าอาจจะเป็นคอกเดียวกันกับตัวเล็กเมื่อกี้ <laughs> มีความใกล้เคียงกันอยู่ ตัวนี้ถือว่าหัวใหญ่นะ หัวบานนะครับ หัวบานเลย ตัวนี้อยู่ที่ แปดร้อย ราคาย่อมเยานะครับ เอฟ สอง อ่า ไม่หันตามเลย ไม่เห็นข้าง นี่ก็เป็นอีกเทคนิคนึงนะครับ ที่ให้ปลาเห็นตัวเองแล้วขู่เนาะ เพื่อเร่งให้ปลาเขาคึก จะได้เพิ่มความสวยขึ้นได้เร็วนะครับ บาง บาง บางตู้เราก็จะใช้เขาเรียกว่ากระจกสามเหลี่ยมนะครับ ใส่เอาไปข้างใน แต่ถ้าแบบประหยัดหน่อยก็เป็นกระจกสองหน้าแปะด้านข้างนะครับ แปะด้านหน้าอะไรแบบนี้เนาะ ถัดมานะครับ ตัวนี้เป็น เอฟ สอง นะครับ โอ้ยยุบอ่ะ ยุบมากเลยนะครับ ปลาตัวนี้รอฟื้นฟูนิดนึงนะฮะ ดูทรงแล้วจากมุกนี่โหดเลยนะ แล้วก็เนื้อแดงเหลืองด้วยนะครับ ตัวนี้ตาเหลืองนะครับ น่าจะเป็นกับกลัวเพิ่งมาลงนะครับเนี่ย กลัวมากเลยผมยกมือก็หลบแล้ว ส่วนด้านนี้ก็เป็นปลาใหญ่นะครับ
ปลามันป่วย
อ๋อ โอเค ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะพี่ไม่ค่อยได้เข้าร้านปลามัน
ไม่ค่อยได้เข้าร้าน
drop เยอะเลย
อ๋อ โอเคครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ
มาต่อร้านพี่โอ พี่เพนบอกไม่ค่อยได้เข้าร้านนะครับ ปลาเลย drop เยอะหน่อย แต่ช่วงนี้ฝนด้วยพอเข้าใจนะครับ คนเลี้ยงปลาหมอสี ช่วงหน้าฝนก็ปลา drop ปลาป่วยเยอะนะครับ แหม มีตัวนี้ค่อนข้างสวยอยู่นะร้านพี่โอ เราไปชมด้านในกันเนาะ อ้าว พี่โอไม่อยู่ <laughs> เจ้าของร้านไม่อยู่ อืม ตัวใหญ่โชว์ ตัวนี้ สองพัน เอ็กซ์ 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 นะฮะ สาม เอ็กซ์ ฟลาวเวอร์ฮอร์น นะฮะ หัวเบิ่มเลย อ๋อ เป็น เอฟ สอง นะครับ เขียนติดไว้เลยว่า เอฟ สอง มีสองตัวตาขาว ส่วนนี้ เอฟ สาม นี่ เอฟ สอง นี้ออก ออกทรงกำฟ้าชัดเจนเลยเนาะ ตัวนี้ก็ เอฟ สอง สวยๆนะมุก รอไล่หัวนิดหน่อยนะครับ เอฟ สอง ทั้งนั้นเลยนี่ ส่วนด้านล่าง กำฟ้า เอฟ สอง อ๋อ อันนี้เป็นไล่ครับ เพิ่งเอามาขึ้นตู้นะ ยังไล่หัวอยู่นะครับ โอ้ยิ่งฝั่งนี้ยิ่งตัวเล็กๆเลยนิ้วเดียว <laughs> พี่โอก็คงกำลังเอามาฟอร์มนะครับ ฟอร์มปลาขึ้นมาเนาะ วันนี้พี่ติ๊งมีปลาไหมเนี่ย อ๋อ นี่พี่ติ๊งเพิ่งเดินออกมา น่าจะมีปลา สวัสดีครับ อ๋อ พี่โออยู่นู่นเอง
ไปดูตัวใหญ่พี่ติ๊กอยู่
<laughs> อ๋อ
กำฟา
มีกำฟ้าตัวใหญ่มาลง โอเค เรามาชมปลาร้านพี่ติ๊งกันนะฮะ โอ้นี่ไงตัวใหญ่ที่ว่า โห แดงดีจังเลย ไม่มีราคาติดไว้นะครับ หุ่นสั้น short body นะครับ กำฟ้าตาเหลือง
นี่เพิ่งมันลงสีมัน drop นะ
อืม อันนี้เพิ่งมาเลยนะฮะ
ไม่เมื่อเช้าไม่มีฟ้าตัวหายหมดเลย
อ๋อ เมื่อเช้าไม่มีปลาสักตัว
มาจังหวะ
<laughs> ปลาเพิ่งมา มาเจอปลาพอดี อ๋อ เพิ่งมาหมดเลย ทั้งนั้นเราได้ชมปลานะ
ด้านใน
เพียบเลย ปลาเพิ่งมาลงนะครับ พี่ติ๊งบอกเมื่อเช้าไม่มีปลานะ ปลาเพิ่งมาเมื่อกี้ เรามาสบจังหวะได้เห็นปลาพอดีเลย
หัวลาย
ก็มาเริ่มจากแถวบนตัวใหญ่แล้วกันเนาะ ปลาตัวนี้สามนิ้ว สามนิ้วครึ่งโดยประมาณนะครับ อืม ส่วนตัวนี้น่าจะสี่ห้านิ้วได้ flowerhorn แดงทั้งคู่นะครับ อืม ตัวนี้ short body
ตัวนั้นเท่าไหร่ตัวไหนครับ ตัวนี้ครับสามร้อย
ปลาลอกตัวนี้คล้ายๆเทคเลยนะครับ
ตัวนี้ตัวที่ของหน้าตั้ง
หุ่นเหมือนเท็กซัสเลย
โอ้ลายข้ามเลยนะ
แต่ว่าเครื่องหางมันเป็น flowerhorn อะ
โตขึ้นข้ามแน่นอน
ส่วนด้านล่าง มีทั้งแดงและมุกนะครับ อ๋อ พี่มีราคาเท่าไหร่บ้างครับ
สามร้อย
สามร้อยคือชุดไหน
ชุดล่าง
อ๋อ ชุดล่างชุดเนี้ยสามร้อย
ชุดนี้สี่ร้อย
ชุดนี้สี่ร้อย
ตรงปลาหกร้อย
กำฟ้าหกร้อย เอานี้กำฟ้าลอก อ๋อ ยังว่าอยู่ เอฟ สอง ลอกนะครับ หกร้อย ชุดนี้สี่ร้อย ส่วนชุดล่างสามร้อยนะครับ สามร้อย ตัวนี้สวยนะครับ
มุกข้าม
มุกข้ามหัวหมดเลย อืม ตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ หุ่นสมส่วนดี ถัดมาด้านนี้ อ๋อ น่าจะเป็นชุดเดียวกันนะครับ ชุดสามร้อยนะครับ พี่เปลี่ยนไฟออกขาวๆหมดเลยเนาะ
ใช่ไฟตัวนี้สวยครับตัวนี้มันไฟหลอกตา
เนาะไฟไฟใช่ ไฟตัวนี้สวยกว่าไฟนี้มันหลอกตา
ไฟตัวนี้สวยเพราะว่าไฟตัวนี้พันสองไอ้สามร้อยมันก็มันแตกต่างเนี่ยพันสองเนี่ยมันสีสวย
<laughs> หลอดไฟพันสอง
ใช่
อ๋อ แบบนี้หลอดไฟพันสอง
นี่ให้เทียบพันสอง สามร้อยกับพันสองมันคนละอย่าง
อ๋อ อันนี้หลอดไฟสามร้อยยังว่า
ปลาชุดเดียวเนี่ยจะสีสันติดกันเลย
ใช่ สีคนละแบบกันเลย
เออ นี่มันสีหลอกสายตาหลอกตามันสบายตา
อันนั้นออกสีขาวเนาะปลาเลยดูซีด
ใช่อันนี้ออกแดง
อันนี้ชุดสามร้อยเหมือนกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
สามร้อยด้านนี้จะดูตัวใหญ่กว่าด้านหลังเมื่อกี้นิดนึงนะครับ ต่างกันประมาณครึ่งนิ้วถึงหนึ่งนิ้วนะ
สี่นิ้วไซส์สี่นิ้ว
อ๋อ ไซส์นี้สี่นิ้ว
ทำไมเล็กๆนะมันสามนิ้วสามนิ้วคือไซส์นี้
อ๋อ ด้านนู้นสามนิ้ว เฮ้ย เมื่อกี้เพิ่งหันมาเห็นตรงนี้
ไซส์นี้สวย
เออ เพิ่งหันมาเห็นตัวนี้
ศูนย์สอง
เนี่ยตัวเนี้ย
พุ่งข้ามหัวเลย
ใช่ มุกข้ามหัวตัวหุ่นสวยเลยอะ ซึมแดงทั้งตัวด้วย อืม ก็โอเคนะฮะ สำหรับคลิปปลาหมอสีอาทิตย์นี้นะฮะ วันนี้ก็ได้มาเจอทั้งร้านพี่เพนและร้านพี่ติ๊งด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ คลิปหน้า สวัสดีครับ ทันได้เห็นลงปลาใหม่กันทุกร้านเลย